สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่เจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ผมนครตะล่อนทั่วนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง อ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนี่ตั้งอยู่บ้านวังม่นนะครับ ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่มองเห็นอยู่นี่ครับ ตอนนี้ผมก็แล่นอยู่บริเวณสันเขื่อนครับ นะครับเป็นถนนสัญจรไปมานะครับ ระหว่างหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านวังม่น นะครับ นี่คือสันเขื่อนนะครับ นี่ครับเป็นอ่างเก็บน้ำ นะครับที่สวยงามนะครับ มองเห็นภูเขา นะครับ ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำ ที่สวยงามแห่งหนึ่งครับของอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ เอื้นว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ สร้าง สร้างกั้นลำห้วยจุมจังนะครับ นะครับอยู่บ้านวังม่นนะครับนี่ที่มองเห็นนะครับเป็นหมู่บ้านคือบ้านวังม่น นะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ท้องถิ่นบางเทียก็เอื้นว่าอ่างเก็บน้ำวังม่นนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่บ้านวังม่น นะครับแต่ที่จริงแล้วชื่ออีหลีนั่นคืออ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ ตามที่ทางกรมชลประทานนะครับเพิ่นตั้งขึ้นมาเพิ่นสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่า สร้างกั้นลำห้วยจุมจังครับก็เลยเอิ่นว่า อ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเบิ่ง นะครับย่ามน้ำหลายๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณเดือน มกราคมนะครับผ่านปีใหม่มาได้เจ็ดมื้อนะครับ น้ำก็กำลังหลายอยู่ ผมก็เคยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกครับสมัยที่น้ำหน่อยๆ นะครับมื้อนี้น้ำหลายๆนะครับผมมาอัปเดตนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับนี่ครับอ่างเก็บน้ำ ห้วยจุมจังนะครับ นะครับเป็นสถานที่สวยงามนะครับพักผ่อนหย่อนใจ นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อการเกษตรนะครับ นะครับเพื่อที่ใช้น้ำในการเกษตร เป็นหลักนะครับ อุปโภคบริโภคแน่ นะครับการประมงแน่นะครับ นี่ครับเป็นบริเวณนี่เป็นลำคลองนะครับ เป็นปล่อยน้ำไปน้ำคลองเพื่อให้พี่น้องได้ ปลูกพืชปลูกผักนะครับ ทำการเกษตร เอานี่ก็คือหมู่บ้านวังมนนะครับเด้อนี่ บ้านวังมนนะครับ ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับนี่ นี่ครับผมเข้ามาบ้านวังมนแล้วครับบ้านนี้ สุดสันเขื่อนพอดีนะครับ ยาวเจ็ดร้อยเมตรเด้อครับสันเขื่อนนะครับผมลองตั้งเข็มไม้เบิง นะครับยาวอยู่เจ็ดร้อยเมตรครับ ผมเข้ามาหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านวังมน สวัสดีครับเมื่อนี้วันที่เจ็ด มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ผมนครตะล่อนทั่วนะครับ นะครับตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ ตั้งอยู่บ้านวังมนนะครับนี่บ้านวังมนนะครับบ้านวังมน นะครับตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับบางทีถ้าว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังผู้คนที่บ่ใครรู้จักนะครับ ห้วยจุมจังเป็นชื่อชื่อทางการนะครับห้วยจุมจัง เป็นชื่อทางการนะครับแต่ถ้าพี่น้อง เอิ่นทั่วทั่วไปคืออ่างเก็บน้ำวังมนนะครับที่รู้จักเลยนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่บ้านวังมนนะครับ เอามื้อนี้ผมนครตะล่อนทั่วนะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ธรรมชาติคือเก่านะครับ เบิ่งอ่างเก็บน้ำนะครับ ยามเย็นๆนะครับ ยามโรคโควิดสิบเก้า ระบาด นะครับเบิ่งธรรมชาติเบิ่งห้วยเบิ่งหนองนะครับเบิ่งน้ำเบิ่งภูเขาเบิ่งธรรมชาตินะครับ เอาสิเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวตามผมเบิ่งนะครับนครตะล่อนทั่วครับ ตามผมมาครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ หรือพี่น้องทั่วๆไปสิรู้จักในนามอ่างเก็บน้ำ ห้วยวังมนนะครับ เพราะว่าตั้งอยู่บ้านวังมนนะครับนี่ครับที่มองเห็นนี่คือบ้านวังมนนะครับนี่เด้อ นี่ครับ นะครับนี่คือบ้านวังมนนะครับนี่บ้านวังมนตำบลกุดหว้านะครับ อำเภอ กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับบ้านวังมน นะครับเป็นหมู่บ้านชุมชนชาวผู้ไทยนะครับเด้อนี่ นะครับ อ่างเก็บน้ำก็ตั้งอยู่นี่แหละครับ คน ท้องถิ่นทั่วๆไปก็เลยสิเอิ้นว่าอ่างเก็บน้ำ ห้วยวังมนนะครับ แต่ที่จริงชื่ออีหลีเนี่ยตามกรมชลประทานนะครับสร้างขึ้นมา คืออ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ เพราะว่าสร้างสร้างกั้น ลำห้วยจุมจังครับ นะครับ แต่ก่อนบริเวณนี้ก็สิเป็นห้วยเล็กๆนะครับเรียกว่าห้วยจุมจัง นะครับแต่พอสร้าง คูเขื่อนกั้น นะครับก็สิกลายเป็นอ่างน้ำใหญ่ๆ นะครับเรียกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ เรียกตามชื่อห้วยนะครับ อ่านี่คือ สันเขื่อน สันอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับไปด้านนี้ ไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับ นะครับ ผมยืนอยู่กลางอ่างเก็บน้ำพอดีครับ นี่ครับ อ่าผมยืนอยู่กลางอ่างเก็บน้ำบริเวณกลางๆนะครับนี่ อ่าไปด้านนี้ก็สิทางเข้าไปบ้านวังมนนะครับ นี่ สันเขื่อนยาวประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับเด้อผมขี่รถวัดเข็มไม้เบิ่งเมื่อกี้นี่ครับ อ่าประมาณเจ็ดร้อยเมตรนี่ครับเอาผมยืนอยู่กลางๆนี่ ของห้วยอ่างเก็บน้ำ นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับเพิ่นสร้างขึ้นมาก็เพื่อ อ่าการชลประทานนะครับ ชลประทานคือเพื่อการเกษตรนะครับ การเกษตรเพิ่นสิมีคลองส่งน้ำอยู่สองข้างนะครับ นะครับเป็นที่ปล่อยน้ำลงคลอง นะครับไปให้เกษตรกรอยู่ใต้อ่างเก็บน้ำนะครับได้ใช้น้ำ นะครับแล้วก็สิมีบริเวณห้วยเก่า นี่ครับที่มองเห็นนี่คือบริเวณห้วยเก่านี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสปินเวย์ นะครับ เวลาน้ำขึ้นสูงๆมา เพิ่นก็สิให้ล้นสปินเวย์นะครับลงห้วยเก่าเรียกว่าห้วยจุมจัง ไหลโพ้นล่ะครับไหลไปตำบลกุดว่า นะครับตำบลจุมจังลงไปทางพุ่นแหละครับ นี่ครับ นั่นนะครับที่มองเห็นนั่นคือสปินเวย์นะครับเด้อ หรือมองน้ำล้นนะครับมองน้ำล้น มอง รักษาระดับน้ำนะครับนั่นบ่ให้น้ำขึ้นสูง เกินปริมาณที่จำกัดไว้นะครับ คือคูเขื่อนนี่สูงสูงนี่นะครับ เพิ่นสิบ่ให้น้ำขึ้นมาสูงเลยครับนี่ ถ้าสมมติว่าน้ำขึ้นมาพี่มองผมยืนนี่ก็ถือว่าอันตรายครับ เพิ่นก็สิให้ให้ปริมาณเก็บกักอยู่ ประมาณจักครึ่งนี่นะครับนี่จักครึ่งหนึ่งนี่ เดี๋ยวนี้แหละครับนี่ที่เห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ว่าขึ้นมาอีกสักประมาณสักสองเมตรนะครับ แล้วก็น้ำก็สิล้นลงสปินเวย์หรือฝายน้ำล้นลงไปห้วยเก่า นะครับเพื่อรักษาระดับน้ำบ่ให้น้ำสูงเกินปริมาณ นะครับถ้าน้ำสูงขึ้นมาหลายนี่ก็จะทำให้คูเขื่อน อันตรายครับ อาจที่น้ำนี่ กัดเซาะ คูเขื่อนพังก็ได้ครับถ้าน้ำอยู่สูงสูง เพราะว่าน้ำนี่เป็นของเหลวนะครับ ถือว่าอันตรายเลยครับของเหลวนี่ นะครับเวลาไหลไปเพิ่นเล็ดลอดไปได้หมดนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เป็นของแข็งครับ หูน้อยๆเพิ่นก็ไปได้ครับน้ำนี่ นะครับจากหูน้อยๆเซาะไปเซาะมาก็เป็นหูใหญ่ๆนะครับก็ทำให้ ไหลมาโฮมบักใหญ่ๆเขื่อนขาดได้คือกันครับ เพราะฉะนั้นน้ำนี่ อ่าเป็นของเหลว นะครับที่ ต้องระวังคือกันครับ เพราะว่าไปได้หมด กัดเซาะไปได้หมดครับเล็ดลอดไปได้หมด เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงสร้างสปินเวย์เด้อครับเด้อกันให้น้ำล้น เพื่อบ่ให้ น้ำมันสูงเกินความต้องการ มื้อนี้วันที่เจ็ด อ่ามกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าครับ นะครับผมมาเดตอ่าผมมาอัปเดตสุดท้ายนะครับ อ่าผมมาอัปเดต ครั้งล่าสุดนะครับนี่ มาย่ามน้ำหลายๆเนี่ยครับย่ามปริมาณน้ำหลายๆนี่ นะครับยังไงพี่น้องเบิ่งธรรมชาติ นี่ครับ นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังหรืออ่างเก็บน้ำวังมนนะครับก็สิตั้งอยู่ ระหว่างเขาแหละครับระหว่างภูเขา นะครับอ่างเก็บน้ำมักสิ ลำห้วยนะครับลำห้วยนี่มักสิเกิดจากภูเขา ต้นกำเนิดของลำห้วยของแม่น้ำนี่มักสิเกิดจากภูเขา นะครับเพราะฉะนั้นเพิ่นมาเฮ็ดเขื่อนเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่หม่องกำเนิดน้ำนะครับ หม่องต้นน้ำนะครับหม่องน้ำไหลลงมาจากเทือกเขามา ก็สิมากั้นคูเขื่อน แบบนี้แหละครับเวลามองไปก็จะเห็นน้ำขึ้นมาแล้วก็ เห็นภูเขานะครับแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับเด้อ อ่าที่ผมไปหาถ่ายมาส่วนมากแล้วอ่างเก็บน้ำสิเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะที่แบบ สร้างอยู่ระหว่างภูเขาสองลูกนะครับสันเขื่อนเพิ่นน่ะ นะครับเวลากั้นน้ำมากก็สิเห็นน้ำ ขึ้นมาสูงๆ นะครับมองไปแล้วเหมือนน้ำติดภูเขาจังซี่แหละครับนี่ครับแบบนี้แหละครับนี่ คือน้ำติดอยู่ภูเขา นะครับ นี่ครับ เบิ่งแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับสวยงามอีกแบบหนึ่ง นะครับ สำหรับผู้ที่รักความเป็นธรรมชาตินะครับ รักสายน้ำ รักภูเขารักป่าไม้ นะครับก็ถือว่าน่ามาพักผ่อนครับ น่ามาพักผ่อน ยามเย็นๆยามเช้าๆนะครับมาวิ่งออกกำลังกายอยู่สันเขื่อน นะครับมานั่งพักผ่อน เอาบรรยากาศฟินๆนะครับ บรรยากาศฟินฟิน ฟินฟินนี่ผมไปศึกษาเบื้องแล้วนะครับ ผมว่ามันเป็นภาษาวัยรุ่นหยังฟินฟิน ฟินฟินนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับฟินฟินนี่ แปลออกมาคือ สุดยอดครับฟินฟินนี่หมายถึงสุดยอดนะครับ เพราะฉะนั้นมานั่งเอาบรรยากาศฟินฟิน ก็คือมานั่งเอาบรรยากาศสุดยอด นะครับของอ่างเก็บน้ำ เอานี่ครับนี่ครับซูมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อ เอาเบิ่งธรรมชาติครับเบิ่งสายน้ำเบิ่งภูเขา นะครับ เอานี่ครับ นะครับนี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยจุมจังนะครับ หรือท้องถิ่นจะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำวังมน นะครับตั้งอยู่บ้านวังมนนะครับ ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ เอาผมนครตะล่อนทั่วนะครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งธรรมชาติคือเก่านะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งทางโพ้นนะครับโพ้น อ่าทางเป็นศาลานะครับ โพ้นครับทางเป็นศาลานะครับศาลาโพ้น นะครับเห็นศาลาอยู่หุ่นก็สิเป็น มีพี่น้องมาพักผ่อนนะครับบางเที่ยก็มาลงเบ็ดนะครับ เอา นะครับถ้า โชคดีก็จะเห็นพี่น้องมาลงเบ็ด นะครับก็สิได้สัมภาษณ์ให้ให้พี่น้องในเบิ้ง นะครับนั่นคือบ้านวังมนนะครับนั่นเป็นศาลาครับนั่นนั่นศาลา นะครับเห็นรถจอดอยู่เดี๋ยวผมจะไปพุ่นแล้วครับ อาพ่อพี่น้องมาลงเบ็ดเด้อครับเด้อสิได้คุยให้พี่น้องได้เบิ้ง คุยเล่นๆไปครับภาษาบ้านเฮานี่แหละ เอา สิเป็นจังได เอาติดตามเบิ้งนะครับเด้อ ผมนครตะล่อนทั่วนี่แหละครับสิพาพี่น้องไปจังซี่แหละครับ เอา เอาเดี๋ยวบาดนี้ผมจะพาไป โอ้นครับไปหมองศาลาเมื่อกี้นี่ครับเด้อเอา ตามไปเบิ้งครับ